ครับ ทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ พบกับนัดลาวล้าน เปอร์เซ็นต์อีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นัดก็มีเมนูมารังสรรค์ยามแลงๆ กับกินข้าวแล้วไปเนาะพี่น้องเนาะ คันยังบ่กินพายติบข้าวมากินแกงบักโต่นใส่ไก่นำนัดเนาะพี่น้องเนาะ นัดก็คิดอยากเนาะพี่น้อง อยากได้ซดฮ้อนๆ ละช่วงนี้เนาะครับเนาะ อากาศมันฮ้อน ยังสิซดฮ้อนๆ อยู่ เอาละครับ แกงบักโต่นก็บ่ยากเนาะครับเนาะ ตำเครื่องแกง คั่วไก่ใส่เข้าไป แล้วก็เอาบักโต่นลง แล้วก็ตบท้ายด้วยผักอีตู่ต้นหอมจักหน่อยเนี่ย หอมๆ ห่วยๆ เข้ากันดีขนาดเนาะ จักผู้ใดคิดสูตรนี้เข้ามา แต่ว่าแซ่บ คันได้ปลาแดกตวงๆ แหน่จักหน่อย ปุ้ย คักหลายพี่น้อง เต็มหม้ออะยะอยู่ โอ้ย มามามา เว้าหลายยายฮ้าง อยากแล้ว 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 ตักใส่ถ้วยก่อน ตักใส่ถ้วยก่อน โอ้ย ควันห่วยๆ อยู่พี่น้องเอ้ย มาเด้อครับเด้อ หิวข้าวครับ